วันนี้เราจะมาดูรถนะคะ รีวิวทั้งสองคันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรารีวิวเป็นรายคันไปแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูรายละเอียดทั้งสองคันเลยนะคะ ใครหารถนะคะ SUV นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งเบนซินนะคะ ของแบรนด์ Mazda และรถปีใหม่ๆ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะคะ ตัวข้อมูลรถ warranty เข้าศูนย์นะคะ ตลอดนะคะ แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดตัวรถ ใครหาทั้งสองรุ่นนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวทักเบอร์ได้เลยนะคะ สดได้ไฟแนนซ์ได้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเราเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ สนใจติดต่อเบอร์นะคะ ที่ Big Auto ได้นะคะ เดี๋ยวฝ่ายฝ่ายขายติดต่อกลับหรือฝากเบอร์ให้ลูกค้าได้ยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะ สดได้ไฟแนนซ์ได้นะคะ ทั้งสองคันเลยยังไงทักมาได้เลยนะคะ ตัวรถรับประกันเลยรถสวยทั้งคู่เลยนะคะ ดีเซลแล้วก็เบนซินนะคะ แล้วก็ได้รถปีใหม่ ปีตัวนี้จะเป็นปียี่สิบ ยี่สิบสามนะคะ ตัวเครื่องยนต์เบนซิน ตัวนี้ก็จะเป็นปี ยี่สิบสอง เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้ายังไงทักมาได้เลยนะคะ